แล้วก็จัดสถานที่ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากต้นหมากพลูนะครับต้นมะพร้าวต้นกล้วยนะครับก็คือเป็นศาสตร์และศิลป์ที่มีอยู่คู่ ตำบลบ้านไทรโดยตลอด และจัด สิ่งของต่างๆนะครับในรอบวางศิลาฤกษ์ อย่างเมื่อวานนี้นะครับผู้คนก็มามากมายนะครับพระที่เดินทางมาครับพระเถรานุเถระเดินทางมาก็ล้วนแต่มาร่วมบุญและมาชื่นชมมากมายเช่นกันก็เดินทางมาทั้งวันนะครับและก็อย่างวันนี้นะครับก็มีโรงทานที่เดินทางมาก็ได้นำผลไม้รากไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารนะครับที่เดินทางมาแต่เช้าเลยบางท่านก็ไม่มีนะครับส่วนนี้แต่ก็ได้นำน้ำ โอกาสต่อไปผมเชื่อได้ว่า อากาศจะร้อนมากขึ้นอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พระก็จะต้องฉันน้ำมากขึ้นนะครับถึง 72% เช่นกันนะครับก็ไม่สามารถที่จะฉันได้หรือดื่มได้นะครับมีอย่างเดียวก็คือต้องสั่งซื้อนะครับฉะนั้นแล้ว ค่าใช้จ่ายทางวัดนะครับซึ่งทางวัดเองก็ไม่ได้รับมีส่วนได้มีรายรับจากองค์การ หรือหน่วยงานใดเลยนะครับก็ล้วนปัจจุบันก็ล้วนแต่ได้จากสาธุชนคนใจบุญเท่านั้นนะครับ เป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีใครแย่งจริงไม่มีใครแย่งจริงเพราะความจริงต้องสร้างเองฉะนั้นแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่รับฝากนะครับก็อยากจะขอบอกบุญนะครับคุณพ่อใจดีคุณพี่ใจบุญที่มาร่วมบุญวันนี้อยากให้ได้มาฝากบุญเรียนเชิญได้ตลอดเวลาผมยินดีที่จะน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและขอต้อนรับนะครับน้อมรับคำแนะนำนะครับได้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับ จะขอเพิ่มเติมนะครับรายนามนะครับคุณพ่อใจดีคุณพี่ใจบุญนะครับและน้องๆที่มีจิตใจเป็นกุศลได้เดินทางมาร่วมบุญนะครับก็มีคุณแม่เกษรีนะครับแจ้งสว่างคุณพยานคุณพ่อใจดีคุณพี่ใจบุญและน้องๆนะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับก็ขอท่านเดินทางนะครับด้านหน้าเลยนะครับก็มีผ้าไตรนะครับทุกท่านหลวงปู่ม่วงนะครับซึ่ง มีคนเคารพนะครับในเรื่องของ นะครับคุณแม่ก็เดินทางมาแล้วโอ้แม่เอ๋ย แม่ยังรู้จัก สอนลูกนะครับแต่เล็กสอนเด็กแต่น้อยให้รู้จักการสละให้ทานตั้งแต่น้อยเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่เชื่อไงครับนะครับทำให้ลูกหลานนะครับรู้จักว่าการทำบุญนะครับ บางคนนะครับไม่เคยแนะนำลูกหลานเลยลูกหลานเดินผ่านวัดแม่วัดมีไว้ทำไมนะครับ อ้าววัดก็มีไว้ทำบุญที่ลูกไม่ใช่เลยเห็นแต่หลวงพ่อเก๋ๆเดินกวาดทุกเช้านี่แหละเรื่องเราเป็นต้นแบบไม่ดีไม่เคยพาลูกพาหลานเข้าวัดไม่เคยพาลูกพาหลานมากราบไหว้ไม่เคยลูกพาลูกพาหลานมาทำความรู้จักกับศาสนาของเรานะครับฉะนั้นแล้วบางคนนี่ก็ถือว่า ถ้าเป็นพุทธมามกะฉันเป็นพุทธมามกะแสดงตนแล้ว
วันนี้ วันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ วันเดือน 13 ค่ำเดือน 3 วัดสุขุมาลัยมีกิจกรรมสงฆ์ นายภัทรพงศ์บุตรวิมาน นางเทือกบุญล้อม นายบุญปิกอำภาพร นางสายทองมีเจริญ นางมนทาทิพย์อินตา นางนุชแก้วดี นางบุภามากเหลือ นางจำรูนต่อดอก นางอัมภัยมากเหลือ นายกิ่งแก้วทองประ นางไทยขอชนะ